สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพาเพื่อนๆไปไหว้พระพิฆเนศองค์ที่สูงที่สุดในโลกนะคะ และปูเป้นั้นก็เคยประสบความสำเร็จในการไปไหว้พระพิฆเนศที่นี่มาด้วยนะคะ หลายครั้งต่อหลายครั้งด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังปูเป้นะคะ รบกวนกด Subscribe ให้ปูเป้หน่อยนะ ปูเป้จะมาแนะนำพระพิฆเนศองค์ยืนนะคะ ที่สูงที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยู่อำเภอคลองเขื่อน ถ้าจะไปทางแปดริ้วอ่ะมันจะมีเลี้ยวขวา จากสถานีขนส่งแปดริ้วนะคะปูเป้เคยไปประมาณนั้น แต่จะไม่มีรถเข้าถึงนะ จะเป็นทุ่งกว้างๆแล้วก็ติดแม่น้ำบางปะกงนะคะ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็ไปค่อนข้างลำบากนะ ส่วนมากจะ ใช้รถส่วนตัวขับเข้าไปนะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างลึกเนอะ แต่บรรยากาศดีค่ะ สำหรับองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์นี้นะเป็นเนื้อสำริดนะคะ เป็นองค์สีดำ แรกเริ่มเดิมทีปูเป้นั่งรถผ่านแล้วปูเป้เห็น ยืนอยู่แบบตะหง่านมากเลยนะคะ ตรงแม่น้ำบางปะกงก็เลยถามเพื่อนว่า พาไปวัดนี้หน่อยได้ไหม จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่วัดมันเป็นเทวสถานนะคะสำหรับพวกพราหมณ์ประกอบพิธี และก็องค์พระพิฆเนศนี้นะคะได้ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2551 นะคะ แล้วเสร็จประมาณปี 2557 ปางพระพิฆเนศองค์นี้ก็คือเป็นปางสำริดนะ แล้วก็ในมือนั้นจะถือพวก ผลผลิตของจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นนะคะ อย่างเช่น กล้วยอ้อยขนุนนะคะ เป็นต้น ข้างในวัดนั้นนะคะ ก็จะมี พระพิฆเนศยืนอยู่องค์นึงแล้วมีบริวารอย่างเช่นมีหนู แล้วก็จะเป็นพวกเทพต่างๆนะคะ แต่ริมแม่น้ำจะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมกับหลวงปู่ศรีสุโธอยู่ด้วยนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปลงไปกราบไหว้กันสักเท่าไหร่จะไปที่พระพิฆเนศซะส่วนใหญ่นะคะ พระพิฆเนศ ที่เทวสถานนี้ไม่ใช่ที่วัดสมานนะ คนละองค์กัน ฉะเชิงเทราจะมีวัดสมานจะเป็นพระพิฆเนศนอนใช่ไหม วัดโพงอากาศจะเป็นพระพิฆเนศนั่ง ส่วนเทวสถานนี้จะเป็นพระพิฆเนศองค์ยืน นะคะ ด้วยเนื้อสำริดนั่นเอง ปูเป้จะเล่าว่านะคะ เมื่อปูเป้ได้เข้าไปเนี่ย ปูเป้มีความรู้สึกเหมือนแบบ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ในวันที่ปูเป้ไปวันแรกนั้นเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎ ปูเป้มองขึ้นไปนะมีพระอาทิตย์ทรงกฎและปูเป้ไปก็เป็นวันที่พราหมณ์ประกอบพิธีทางศาสนาของเขาอยู่เหมือนกันเหมือนกับว่าเราเข้าไปแล้วเราได้รับพรในช่วงนั้นพอดีเลยนะคะ เมื่อปูเป้กราบไหว้นะคะครั้งแรกที่ปูเป้ไปก็คือไปกราบไหว้สักการะก่อนก็คืออยากไปกราบนั่นเองนะคะเมื่อกลับมาปูเป้ก็ถูกลอตเตอรี่นะแต่ถูกไม่มากหรอกเพราะว่าตอนนั้นปูเป้ไปขอพรเรื่องงานก็ได้เรื่องงานจริงๆและผลพลอยได้ก็คือถูกลอตเตอรี่อีกเมื่อปูเป้ได้งานใช่ไหมคะปูเป้ก็ไป ถวายกล้วยอ้อย ดอกไม้ดาวเรืองนะคะ ให้กับท่านพระพิฆเนศที่เทวสถานที่เดิม เมื่อกลับมาอีกนะคะปูเป้ก็ถูกหวยอีกและที่สำคัญนะปูเป้ไปมา 3-4 ครั้งอะปูเป้ไปตรงกับวันที่ พราหมณ์ประกอบพิธีทางศาสนาเขาทุกครั้งเลยนะคะจะบอกว่าที่ในสถานเทวสถานของ พระพิฆเนศองค์ยืนนั้นจะมีพราหมณ์ช่วยประกอบศาสนาคือเราอ่ะจะไปขอพรกับพราหมณ์ก็ได้หรือจะไปเจิมหน้าผากแล้วจะไป ให้ท่านทำก็เรียกเมตตาพวกเสน่ห์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพราหมณ์คอยทำให้นะคะแต่ส่วนตัวปูเป้ไม่ได้ให้พราหมณ์ทำนะเพราะว่าปูเป้ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปูเป้ยังถือครองอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่อยากจะไปสักการะกราบไหว้นะคะก็ search Google Map ได้เลยนะคะว่าไปยังไงนะคะเพราะว่าปูเป้นั้นก็ให้คนพาไปเหมือนกันแต่ก็จำได้คลับคล้ายคลับคานะคะว่าไปอย่างไรค่ะแต่สำหรับใครที่เคยไปมาแล้วนะคะก็คอมเมนต์บอกปูเป้หน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะไปขอพรมาแล้วแล้วเป็นอย่างไรบ้างได้ผลกันไหมแต่สำหรับปูเป้เข้าไปครั้งแรกเนี่ย รู้สึกเหมือนแบบขนลุกมากแล้วก็มีมนต์ขลังมากเลยนะคะสำหรับที่นี่ และเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องจอดรถนะคะเพราะว่าสถานที่นี้ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมายถึงว่ามันไม่ได้มีของขายนะจะเข้าไปแล้วก็ไปไหว้ไปกราบไปไหว้ไปขอพรแล้วก็กลับคือคนมาไหว้เสร็จก็กลับไหว้เสร็จก็กลับนะคะไม่แบบว่าคนจะเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เที่ยวนะบริเวณนั้นนะคะ ก็ระหว่างเส้นทางสองเส้นทางก็จะมีพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเรียง ตั้งเรียงรายขายกันนะคะตามสองข้างทางก็จะเป็นพวกมะพร้าวน้ำหอมซะส่วนใหญ่นะเพื่อเพื่อนๆอาจจะเวลาไหว้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้ซื้อกลับมาบ้านนะคะ และปูเป้อยากจะให้เพื่อนๆพิสูจน์นะคะว่าพระพิฆเนศองค์ยืนที่คลองเขื่อนนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปแล้วอ่ะเพื่อนๆจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาอย่างแน่นอนนะคะ และก็ขอพรท่านดีๆนะจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการเงินนะคะ การเงินขาดมือนะคะ ก็จะมีโชคลาภอย่างฟุกๆ แล้วก็ขอเรื่องงาน ก็จะได้งานนะคะเพื่อนๆปูเป้ได้ทดลองแล้ว และปูเป้ก็ไป กราบไหว้แล้วปูเป้ก็ได้โชคติดตามมาอยู่ตลอดนะคะ แต่ช่วงนี้ปูเป้ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าโควิดนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่โควิดปูเป้ก็ จะไปอีกนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ